สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สาวนามีเมนูหมกอีกแล้วค่ะ มีเมนูหมกมาตอนพี่ตอนน้องอีกแล้ว มื้อนี้ได้หมกอันลาบเหนียวปลาตองค่ะพี่น้อง ไอ้งอไปใส่ด่างเมื่อวานนี้นะคะไปว่านแหใส่ด่าง อันได้ปลาตองมา 3-4 โตค่ะ สาวนาก็เลยเอามาเฮ็ดลาบเหนียวลาบเหนียวแล้วก็ห่อใบตองหมกเนาะค่ะเพราะว่าสาวนาบ่กินดิบ หมกเอาเนาะค่ะพี่น้องหมกให้มันสุกๆหอมๆหอมใบตองเนาะค่ะ ได้เท่านี้แหละค่ะพี่น้องปลาตอง3 โตได้หมกเดียว พี่น้องได้ยังกินง่ายเนาะค่ะ สาวนาสิห่อแล้วได้บัดนี้พี่น้อง สิห่อหมกแล้วเด้อค่ะ เอาอันนี้ออกก่อน เอาอันนี้ออกก่อนเอาอันนี้ออกก่อนห่อตำๆมันสิขวม <laughs> นะคะพี่น้อง นี่นะคะห่อแล้วค่ะพี่น้อง ห่อเราไปหมกไฟนะคะหมกมัน เอาไปหมกหอมๆ นะคะพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้มีแนวกินง่ายมาเด้อ มากินหมกลาบปลาตองกับสาวนาเด้อค่ะ เสร็จแล้วค่ะหมกใหญ่อยู่เด้อค่ะพี่น้อง หมกบักใหญ่เลยค่ะ นั่งเฝ้าหมกลาบปลาตองค่ะ บ่ได้กินโดนแล้วค่ะพี่น้องหมกลาบปลาตอง หมกลาบเหนียว สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะพี่น้อง ตั้งแต่ สาวนาหน่อยๆสาวนาอันได้กินน้ำพอเนาะค่ะพอสาวนาเฮ็ดให้สู่กิน แซ่บเด้อค่ะ แต่เป็นเด็กน้อยกันบ่ทันได้รู้ภาษาคือว่านั่นล่ะเพิ่นเฮ็ดดิบก็กล้ากินดิบนำเพิ่น บัดใหญ่แล้วเฒ่าแล้วบ่กล้ากินพี่น้อง คันบ่หมกก็บ่กล้ากิน คันบ่สุกจั่งซี้เราก็บ่กล้ากินเนาะ ตอนนี้หมกเราก็สุกไปฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ สุกไปหนึ่งฝั่งเหลืออีกหนึ่งฝั่งนะคะ ค่ะพี่น้องตอนนี้หมกลาบ ปลาตองหมกลาบเหนียวปลาตองของสาวนาสุกแล้วค่ะ สุกแล้วจ้าพี่น้องเห็นบ่ สาวนาสิตักใส่จานกัน ยกไปทั้งใบตองนี่แหละ <laughs> เอาก็แตกออกจากกันจังซี่ <laughs> อ่ะ แซ่บคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งสาวนาสิซิมเบิ่งว่ามันแซ่บบ่ แซ่บค่ะพี่น้อง ชิมอีกจักคำก่อน แซ่บอยู่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาคุยเนาะค่ะ แซ่บค่ะ